นี่คือมึงกะให้ใจร้าวแบบ10ตัวจริงใช่ป่ะ challenge เกมนี้ใจร้าวจอมืดไม่ถึง10รอบไปจบแล้วกัน
ใจร้าวโดนหมายหัว
เนี่ย
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
Hello motherfucker.
Yeah, boy.
ไปลองสตาร์ทบิน
ได้วะ เคลียร์คลิปผมในคลิปก่อน นะโมตาสะ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมสวัสดีครับท่านสมาชิก
ส
วัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับ
เล่นทัวร์นาเมนต์นะพี่ไม้
มีกฎกติกาอะไรไหมกิจหรือไม่มีเลย
ไม่มีครับพี่เล่นปกติเลยครับ
ถามว่ามีอะไรเดิมพันไหมแค่นั้นแหละ
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
มึงกล้าไปเดิมพันกับเขาด้วยถ้าทีมกิจจบไม่ได้ภายใน10 นาทีถือว่าทีมฝั่งนี้ชนะโอเคปะ
10 นาทีเลย
ใครแพ้โบ๊ะแป้งทั้ง stream stream ต่อก็ต้องหน้าขาวทั้ง stream เลย
เดี๋ยวกูไปหยิบแป้งก่อน
ใจเย็นดิมึงไม่สู้ก่อนเหรอ
ไม่สู้แล้วยังกูโป๊กแม่งเลยแล้ว ไม่อันนี้ทีมพี่ส่ง2คนมาขิงก่อนส่งพี่กับเคมาขิงก่อน
ผมว่าเก็บขิงไว้ใช้ในเกมดีกว่านะ
เฮ้ยแต่ผมดูนี่ทั้งพี่มาร์คกิจลงคลิปผมศึกษามาแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะศึกษามาแล้วว่า
เก๋กันเจอกันกิจเจอกันทุกคนเดี๋ยวได้รู้
เข้ามาเลย
ทีมผมมีไอเคนะครับผมมีผมมีเป็ดแล้วก็มีพี่แชมป์พี่ไทม์แล้วก็พี่มัฟฟินเคโลแล้วผม
เอาอะไรมาแพ้วะเอาจริง
กูขอแค่ฆ่าตัวเดียวกูขอตัวเดียวเลย กายลงปะ
ลงครับ
เฮ้ยเอาไหนบอกขี้ไงลงเฉย
เสร็จแล้วเจอกันที่ offlane ที่ไหม
ไอ้กูไปกลาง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  อยากเจอมากลาง อยากโดนอยากโดนอยากโดนเยอะๆ
ดำทุกนาทีมันเป็นยังไง
จอดำทุกนาที นี่คือมึงกะให้ใจร้าวแบบ10ตัวจริงใช่ป่ะ challenge เกมนี้ใจร้าวจอมืดไม่ถึง10รอบไปจบแล้วกัน
ใจร้าวโดนหมายหัว
เนี่ย
ก็มาดิครับก็มาดิครับ Let's go เฮ้ยเราต้องบูมป่ะ
อย่าเลยเหี้ยบูมไปก็เสียเวลาเปล่า
ข้าวทุกจาน
ไม่บูมแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่มันมานะมาเวทนะมาเวทนะ กายเสียพิริไฟนะพี่
มึงแม่นยังวะพี่มาร์ค แม่นที่หาย3 ถกรวมหมดเลยอ่ะ
มึงอย่าลืมดิว่าเอลสูที่ทำให้โดนต้องแมนในโปลีอะ
โซก้ามันยืนในเหี้ย
แล้วโอ้โห ยังมึงหาต้องหลุมได้ชิบหาย หาทุกหลุม ยังมึงหาป่าทุกหลุม
ไม่ได้หาพี่กลัวโดนได้
บอกแล้วไม่ได้เล่นหรอก offlane ตัว
อะไรเนี่ย
โอ้โหเชี่ยแม่งโอ้โหโอ้โห
โอ้โหหลายคลิปเลย
เป็ดหนีเป็ด
สบาย ล่าเวียนมา
เอ้ยกายตาย ได้ปะได้ปะ สวยพี่สวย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 
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง ทีมเขาอย่างโปลิกใช่ไหมโปเต้
โปเต้ ทีมเราโปเต้
คุณให้เกียรติผมนิดนึงนะ ป่าพังบอกเลยป่าพัง
Hello, motherfucker.
Yeah,
boy.
มา
ไปลองสตาร์ท
ได้วะ
เดี๋ยวไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว กินหมด ไปล่างสามล่างสามล่างสามเล่นเลย
เอ้ยโดนโดน เอาได้ปะได้ปะ
โอ้ยแม่งเลย
ไอ้เชี่ยเอ้ย ไอ้เชี่ยโอ้ เอ้ย
ต้นปิดหลังป้อม
เคลียร์คลิปผมในคลิปอ่ะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ถ้าเราเอาป้อมได้ก่อนเราชนะ
มึงยังไม่ได้แตะป้อมเขาเลยไอ้เหี้ย
หน้าก็มีหลังก็มีนะเอาคนติดดาวนะครับ
โอ้โหไอ้สัตว์ฟิกเกอร์ เกมนี้แม่งหนักกว่าที่แล้วอีก ทำไงไม่ให้โดนเลง อยากโดนอยากโดนอยากโดนเยอะๆ อุ้ยเหี้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
โดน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 กินโดนโดนโดน
กูรู้สึกได้ฮัลโหล
เอาไอ้ไก่ไก่เอาไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไอ้ เย้
บอกแล้วมันต้องมีเพื่อน
ไอ้ชนะเราชนะเราชนะเราชนะ
ระวังระวังปั๊บ ปั๊บปั๊บแดงมีหมีปั๊บแดงมีหมีปั๊บแดงมีหมี
เย้
สบายสบาย
เอาอีกป้อมไม่เอาป้อมเดียวเอาสองป้อมเอาสองป้อม
ถ้าไม่กลับกีล่ามาแล้วตรงนั้นอ่ะ
ไอ้หมีจะตายหมีจะตาย
ชิบหายเลี้ยว
ผมตีป้อมให้เอาเชียร์ไม่ได้ ตอนนี้ผมเชื่อนะว่ากิจอ่ะเขามั่นใจว่าเขาบินมาเขาตายพี่เราต้องรอจังหวะที่เขาหลุด
นี่ถ้ากูเอาสปินมานะกูสามารถแบบวิ่งอ้อมโลกได้เลย
ไอ้เชี่ยกายมึงชัดไปไอ้กาย
น่าจะเล่นสูงนะ
อันนี้พี่เป็นลมใช่ไหม
โอ้โห พุดเดียวกูจะตาย
จะบินจิบจะบิน
โอ้โหไอสัตว์กูโดนบอลแตะทีนึง <laughs> หายครึ่งหลอดหายครึ่งหลอด
โอ้โหเชี่ยตุกละลายเลยตอนนี้ไม่ทันแปะเลย
แน่จริงเข้ามาในป้อมหมูกาเปล่าวะ
กาย
กายได้แล้วกายกายกายไอ้กายเอาไอ้กายเอาไอ้กายเอาไอ้กาย
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ใจร้าวใจร้าวใจร้าวยังไงต้องตายใจร้าว
เฮ้ยไอ้ตัวล่อมาเมื่อกี้ กลางป้อมแตก
นะโม
お前はもう死んでいる。何？
ตาสายแก๊สแก๊สแก๊ส
บินพุ่มหน้ากิจนั่นแหละพุ่มนั้นน่ะ
ใจก็ไปถึง
เยอะมาหมดเลยอ่ะ
อื้อหือ
ไม่มีกันเวท วิ่งเกี่ยวไม่โดน
โอ้ยเหี้ย
ตายนั่นน่ะได้อยู่ได้อยู่อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวย
เฮ้ยไม่ทำไร
เฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ
ก่อนใจเย็นใจเย็นไปตอนเนี้ยควรไปฟาร์มนะไอ้เหี้ยหิวอีกตายแล้ว คือตอนเนี้ยตอนเขาตายมึงควรรีบไปเอาเงินคืนนะ
ไม่น่ายุกูเลยเหี้ย
ยูเหี้ยอะไร
กูเอาเดียวเดียวดีใจกูนี่แบบมาเด้มาเด้
วางเฮียตรงนี้ตายตรงนี้ตายเฮียไป มาอุ้ยยก
สวยยกสวย
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ
เฮ้ยเอาว่ะใจร้าว
เอาจอดนี้โคตร
เอาวะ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  เฮ้ยเทพอะเทพอะเมื่อกี้สอนเมื่อกี้เทพอะ เชี่ยเทพอะเอาวะเชี่ยเอาวะเอาวะ
คือตอนนี้คือช็อตเดียวก็เอาเลยใช่ไหม
ช็อตเดียวก็เอา
กูลืมทอยได้ไงวะกูลืมทอยได้ไงวะกูลืมทอยได้ไงวะ
19มึงลืมทอยกูถามจริง ใจร้าวได้ไหมชนะควรยินดีในจุดที่เล็กๆน้อยๆทุกคนจำไว้
มีความสุขกับสิ่งเล็กๆอ่ะรู้จักว่าเรียนรู้อ่ะ
ไอ้เชี่ยกายกายอย่ามองหน้ากูอย่างนี้กายแมว
เฮ้ย โอ้ยโอ้โหกำลังจะกระโดดไป
ไอ้
อยู่ดีไม่ว่าดีแม่งจะเล่นโชว์สาวหน่อย
โอ้โหยังหลบได้อีกเหรอ
โอ้โหเชี่ย กีฬาแม่งแค่ขี่กูแบบนิดเดียวอ่ะ
เชี่ยเอ้ย โอ้เมื่อกี้โชว์ท่าเสียกระโดด flicker แล้วโอ้ยยังหลบได้ขอโอกาสขอโอกาส no
เรียบร้อย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ไม่เป็นไรเมื่อกี้ผมมีโชว์เอาเพย์ฆ่าเอลซูไปหนึ่งดอกเท่ เฮ้ยเมื่อกี้ผมโชว์กระโดดไปฆ่าพี่มีมาอยู่เท่อยู่
เอ้ยมาขิงแล้วพี่
เฮ้ยเอาว่ะนิดต้องมีนิดนึงต้องมีนิดนึงต้องมีนิดนึงจริง
แป๊บนึงขออีกเกมได้ไหมครับขออีกเกม
เอาอีกก่อนพี่
ผมอยากเล่นกลางบ้างอะครับ
เฮ้ยพี่เหมือนแคสอะทุกตัวแม่งกระโดดมาแบบโอ้โหมึงไม่เกรงใจป้อมกูเลย แค่เห็นผ้าคลุมสีแดงกับไอ้ปีกดำๆมากูถอยแล้วกูไม่เอาแล้วกูไปแล้ว